เรากลับมาว่ากันต่อกลับมาดูเรื่องทั่วไปบ้างครับท่านผู้ชมฮะ ต้องยอมรับว่าสองสามวันที่ผ่านมาเรื่องน่าสะพรึงกลัวเยอะเหลือเกิน
อืมค่ะ
ล่าสุด เกิดกรณีที่แปดริ้วนะฮะที่บางคล้า การเสียชีวิตอย่างน่าอนาถของนางสาวทิติยาพันธ์พุ่มอรุณอายุ ยี่สิบสอง ปี อยู่ที่บางคล้าฉะเชิงเทรา เมื่อวานนี้มีการแถลงข่าวการจับกุมพระสองรูปนะฮะ รูปแรกคือพระกิตติพงษ์ยะอนันต์อายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นเลขานุการเจ้าวาดวัดหัวไทร
อืม
ระดับเลขานุการ
ค่ะ
สองพระสุภกิจเกตแก้วอายุ ยี่สิบห้า ปีพระลูกวัด นี่เป็นสองผู้ต้องหาซึ่งฆ่านางสาวทิติยาพันธ์ ไปจับกุมได้ที่วัดหัวไทรเลยครับทุกผู้ชมฮะ ก่อนจะนำตัวไปสึกแล้วก็เอามาแถลงข่าวโดยพระทั้งสองรูปเนี่ย ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา มีคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุจริงๆในอีกสองคน
ค่ะ
คนหนึ่งชื่อเอกไม่ทราบนามสกุลตอนนี้หนีอยู่ อีกคนหนึ่งคือนายสมัครคงรัตน์หรือจ้อนเพื่อนของพระสุภกิจ คนนี้เป็นคนขับรถดูเส้นทางก่อนลงมือแต่ให้การเป็นประโยชน์ตำรวจกันไว้เป็นพยาน
อืม
นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้มีพระสุภกิจ พระกิตติพงศ์ จับได้แล้ว
ใช่
นายเอกเนี่ยยังหนีอยู่
ค่ะ
ต่อมาตำรวจนำพระทั้งสองคนที่สึกแล้วเนี่ยนะฮะไปทำแผนครับท่านผู้ชมฮะ โดย มีการร่วมกันวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนก่อนจะลงมือกันวันที่สามสิบกันยาที่ผ่านมา นี่เป็นภาพตอนที่นำตัวมาทำแผนประชาชนคนแปดริ้วเป็นพัน
อืม
ลุมตะโกนสาปแช่ง
ยืนด่า ใช่ค่ะ เพราะว่าใจร้ายเหลือเกินนะคะเขาบอกว่านายสุภกิจเนี่ยไปวานนายสมัครเนี่ยนะให้ขับรถปิกอัพมิตซูบิชิเนี่ยนะคะของตัวของนายสุภกิจเองซึ่งอดีตเป็นพระพาไปตระเวนดูเส้นทางตามจุดต่างๆบริเวณริมคลองชลประทานในเขตตำบลคลองทุกเชอของอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็ย้อนกลับไปที่วัดหัวไทรอันนี้เหตุการณ์วันที่สามสิบกันยายนเพื่อที่จะโทรศัพท์หลอกให้เหยื่อเนี่ยนะคะออกมาเจอตามการที่นัดหมายเอาไว้
อืม
หลังจากที่เลิกงานเนี่ยคุณธิติยาเนี่ยนะคะก็ได้เดินทางไปพบตรงจุดที่นัดหมายกันไว้ก็คือตรงริมคลองชลประทานที่เคยนัดพบกันมาก่อนหน้านี้นะคะ
นี่นะฮะ ก็ปรากฏว่าพระสุภกิจอดีตพระสุภกิจเนี่ย
ค่ะ
เดินตรงเข้าไปหาแล้วก็ชักชวนให้คุณทิติยาพันธ์เนี่ยไปนั่งคุยกันที่เบาะด้านหลังเพื่อตกลงบางอย่าง
ค่ะ
ผ่านไปสามสิบนาที ตกลงกันไม่ได้พระสุภกิจก็ชักปืนพกสั้นจุดสามแปดที่เตรียมมา
ค่ะ
ล็อกคอคุณทิติยาพันธ์ แล้วก็จ่อยิงที่เหนือคิ้วขวาหนึ่งนัด จนล้มฟุบลงกับเบาะ แต่คุณทิติยาพันธ์ยังไม่เสียชีวิตทันทีดิ้นรนขอความช่วยเหลือ แทนที่จะเปลี่ยนใจอดีตพระสุภกิจกับชักมีดพกสั้นที่เตรียมมา จ้วงแทงไปอีก เจ็ดถึงแปด ครั้ง
ค่ะ
จนคุณทิติยาพันธ์แน่นิ่งไป จากนั้นพระสุภกิจก็ขับรถเก๋งออกไปตามเส้นทางเขื่อนทดน้ำบางประกงมุ่งหน้าไปที่หัวไทร มีร่างของเหยื่อนอนสิ้นใจอยู่ที่เบาะหลัง ระหว่างทางอดีตพระสุภกิจก็โทรศัพท์ติดต่อกับนายเอกให้ขับรถโตโยต้าไปรับพระกิติพงศ์
อืม
เลขานุการเจ้าวาดวัดเนี่ย แล้วแวะเอาน้ำมันดีเซลที่เตรียมไว้ที่บ้านของพระสุภกิจ
ค่ะ
เพื่อเอามาเผาอำพรางที่จุดนัดหมาย พอมาถึงจุดนัดหมายบริเวณจอดรถชิดถนนใต้ต้นสแก ถึงเวลานายเอกกับพระกิติพงศ์ก็มาถึงแล้วก็ช่วยกันเผาศพ นายเอกเป็นคนถือแกลลอนน้ำมันเปิดประตูด้านหลังรถ แล้วก็เทน้ำมันราดเบาะและร่างของคุณทิติยาพันธ์แล้วโยนแกลลอนไว้ในรถ พระอดีตพระกิติพงศ์เป็นคนใช้ไฟแช็กจุดที่เบาะ
อืม
จนไฟลุกโชนทั้งคัน ก่อนจะขับรถกลับจากที่เกิดเหตุ นะฮะ โดย นี่ฮะท่านผู้ชมฮะก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางก็โยนปืนกับมีดพกทิ้งแม่น้ำ
อืม
บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำประกางประกงที่คลองเขื่อนด้วย
ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ
แล้วก็เข้าวัดกันไปโอ้โหห้าทุ่มกับเที่ยงคืนนะเข้าวัดนะคะ
อดีตพระสุภกิจเนี่ยให้การอ้างว่ารู้จักกับคุณทิติยาพันธ์หลายปีเพราะบ้านผู้ตายอยู่หน้าวัดและเคยคบหากันลึกซึ้ง
ค่ะ
ภายหลังเริ่มมีปัญหา อ้างว่าผู้ตายถูกวางยาและไปเข้าใจว่าอดีตพระสุภกิจเป็นคนทำ
อืม
อดีตพระสุภกิจอ้างว่าจากนั้นก็ถูกลอบวางเพลิงเผากุฏิถูกโทรศัพท์ขู่จะฆ่า
ค่ะ
ไปสืบจึงรู้ว่าทิติยาพันธ์เป็นคนว่าจ้างจึงลวงไปวางแผนฆ่าทิ้ง
ส่วนอดีตพระกิติพงศ์นี่ก็สารภาพนะคะว่าร่วมมือกับอดีตพระสุภกิจแล้วก็นายเอกฆ่าและเผา คุณทิติยาพันธ์จริงๆนะคะ
แต่ตำรวจบอกนะฮะท่าน พลตำรวจโททางไหนปราศจากศัตรูเนี่ยบอกนะท่านผู้ชมว่า สาเหตุมาจากความแค้นที่ผู้ตายพยายามจะตีจากมากกว่า
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เป็นเรื่องที่มาอ้างว่า ไปสืบว่าผู้ตายจ้างให้มาเผากุฏิจ้างให้มาอะไรยังไงแต่ประการใดทั้งสิ้น
อืม ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็ทางหัวหน้าชุดคลี่คลายคดีเนี่ยก็บอกนะคะว่าสิ่งที่ผู้ต้องหาอ้างว่าเกิดจากบันดาลโทสะนั้นแน่นอนว่าไม่ใช่นะคะแต่ว่าเป็นการวางแผนร่วมกันมาก่อนนะคะ โดยที่เรื่องของความสัมพันธ์รู้จักมักจีกันก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นจริงตามนั้นตามที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะคะแต่ว่าในเวลาต่อมาเนี่ยทางครอบครัวแล้วก็ทางฝ่ายหญิงเองเนี่ยต้องการที่จะตีตัวออกห่างแต่ว่าอดีตพระรูปนี้ก็คือคนคนนี้เนี่ยไม่ยอมนะคะแต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะก่อเหตุได้
อืม ครับ
โหดร้ายขนาดนี้นะคะ